เรากินออกรายการได้เลยปะเนี่ย
ได้ดิรายการมึง <laughs> ก็กูหิวอะ
คลิปนี้สนับสนุนโดยกาลาด้านักเก็ต
และทไวทวิตตี้ทไวอร่อยมากรส
และมาพร้อมกับน้ำอิชิตันกรีนทีราคาสิบบาท
dark ช็อกโกแลต และน้ำเปล่าจากเอซุส
ไม่ ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าของพวกนี้ไง
อ๋อเออเออเออน้ำเปล่าครับน้ำเปล่าทไว้ครับทไว้ทไว้ ลูกค้าไม่เข้าเข้าลูกค้าแทน
อืม
ลูกค้าขนมเข้าได้นะครับคนดูของเรานี่ดูไปกินขนมไปเยอะนะ
ถูกต้อง
เออกูเนี่ย
มีคนดูระหว่างกินข้าวด้วย
มีเยอะ
ข้าวเปลือกเข้าได้
วันนี้ซีทูซีกลับมาอีกครั้งหนึ่
เย
ง
้
กลับมาอะไร
อี พีสอง
ไม่ได้ไปไหนเลยเฮียอยู่ที่เดิม
สลับที่กันเฉยๆจริงๆก็ต่อยอดจาก อี พี ที่แล้วเป็น
ครับ
C to C อี พี พิเศษ
ครับ
อยู่ในหัวข้อที่มีชื่อว่ามือถือที่ชอบที่สุดในแบรนด์จุดจุดจุด
ปีนี้เป็นของ
ซัมซุง้
เย
เฮ้ยทำไม alert จังอะ
จุกรู อ๋อแน่นอนแบรนด์ที่ผมรัก
อุ๊ย
ทั้งรักทั้งเกลียดอืม
คือด้วยคำว่า Samsung นะครับใช้คำว่าแบรนด์จากเกาหลี
อืม
ที่ดีที่สุดแล้ว
ใช่
คำถามแรกนะครับ Samsung รุ่นไหนที่คุณตั้มชอบเพราะเรื่องสี
ครับ ใช่ชอบเพราะสีนะ มีอยู่รุ่นหนึ่งที่ชอบมาก Samsung Galaxy Note เก้า สี Copper ใครบอกว่ายุคนี้สีส้มของ iPhone มันมาแรงนะ ผมบอกเลยว่าสวยกว่าสีส้มของ iPhone นะ
อืม
คือสี Copper ของ Note เก้า นี่แหละ ผมยังจำได้เลยว่ามันสวยแบบว่าทั้ง wallpaper ทั้งตัวปากกา ทั้งตัวเครื่อง ใครที่เคยใช้สี Copper บอกเลยหลงรักแน่นอน
อืม
สวยจริง จริงแล้วในในยุคนั้นเนี่ยเหมือน Samsung จะเป็นแบรนด์ที่แบบเรือธงอ่ะสีสวยที่สุดแล้ว
ใช่
มีสีลาเวนเดอร์ สี copper แล้วก็สี grey สีดำอะไรเงี้ยสวยทุกสี แต่ชอบสุดในซีรีส์ Note เก้า คือสีสี copper นี่แหละ แบงค์ล่ะของแบงค์
ของผมชอบสุดคือ Samsung Galaxy เอส สิบ Plus
เอส สิบ Plus สีอะไร
สีเขียวเข้ม
เอส สิบ Plus สีเขียวเข้มเหรอ
อืม
เราอะซื้อ เอส สิบ สีเขียวนี้มาใช้เหมือนกัน
ใช่ที่ชอบเพราะว่าอันนี้เลยเพราะว่าจริงๆอ่ะคือผมอ่ะอย่างที่ผมบอกว่าตอนผมเข้าวงการจริงๆอ่ะมันอยู่ในช่วงประมาณ
ใช่ อืม
เอส สิบ
เออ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 
แต่ว่า เอส สิบ มันเปิดตัวไปก่อนหน้านั้นคือมันเปิดต้นปีแต่ผมเข้าทำงานกลางปีแต่ว่าผมอ่ะมีความทรงจำกับ
อ่าอ่า
เอส สิบ ตรงที่ว่าเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยที่ที่ชื่อบัง
อ่า
เขาเนี่ยใช้ตัว เอส เก้า แล้วก็ เอสสิบ
อ่า
มาแล้วก็ไอ้ดีไซน์สีอะไรมันสวยประมาณนี้ผมก็เลยมีความสนใจในด้าน Samsung ไง
อ่า
ก็เลยไปหาดูในออฟฟิศว่า Samsung มีรุ่นไหนบ้างแล้วตอนนั้นอ่ะคุณตั้มใช้
เอส สิบ
เอส สิบ พอดีแล้วสีสีเขียวนี้เลย
สีเขียว ใช่ แล้วก็เครื่องของออฟฟิศอะที่ใช้ในออฟฟิศอะจะเป็น เอส สิบ Plus สี ซี ดี พอแบงค์พูดถึง เอส สิบ อีกตัวหนึ่งที่ชอบเอ่อแต่อันนี้จะไปชอบหน้าตาด้วย คือทั้งสีทั้งหน้าตาทั้ง wallpaper ทุกอย่าง Samsung Galaxy เอช หก เอ สี Emerald Green หรือ Green Emerald สวยแบบ โอ้โหสวยแบบสวยเกิน
โอ้
ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก เป็นมือถือที่ส่วนตัวผมแล้วนี่คือมือถือที่สวยที่สุดในชีวิตที่เคยเล่นมาเลย ตลอดทั้งชีวิตยังไม่มีใครล้มแชมป์ความสวยของ เอส หก เอ Green Emerald ได้หรือ Emerald Green ได้ ไม่มีเลย ไม่ใกล้เคียงด้วย ยิ่งสีเนี้ยมึงเอาไปโดนแดดโห ฆ่ากูเถอะสีขนาดนี้คือสวยจริงครับ ไม่รู้ว่าใครออกแบบ ไม่รู้ว่าใครดีไซน์แต่ว่าสีนี้คือ number one
แต่จริงๆของผมก็มีอีกตัวนะ
อ่ะเอามามา
คือตัว Note สิบ Plus
สีอะไรสีอะไร
ลองเปิดดู ผมจิ้มให้ผมเรียกชื่อสีไม่ถูก
สีรุ้งอะนะ
เออ
สีซีดีอะนะ
ใช่
ทำไมถึงชอบอ่ะ
มันหาได้ยากมากๆนะมือถือที่มันจะทำสีนี้ออกมาขายแล้วแล้วเขามั่นใจใน
อ่าอ่าอ่า
product ของเขาจริงๆ
อืม
คือสีนี้เนี่ยที่ผมชอบแบบไม่แน่ใจว่าพี่เนหรือว่าจานอาจเป็นคนใช้
จานัดจานัดจานัด
แล้วผมรู้สึกว่าคือขนาดใส่เคสใสแล้วอ่ะด้านในมันมันมีความวิบวับวิบแล้วแบบใช้มือถือรุ่นอะไรอ่ะ
เออเออ วิบวับวิบวับ เออเออ
นี่เลยจานแบงค์ผมบอกเลย
มันมันมันล่อตาล่อใจ
ผมบอกเลยเนี่ยผมใช้ Note สิบ Plus ตอนนี้แล้วก็นี่มีปากกาด้วยเป็นไงเออเราเอามาจดแล้วดีไซน์อย่างเท่เป็นเหลี่ยมแล้วโอ้โห
เออ เออ สวยสวยสวย
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าชอบสีเนี่ยมีสองรุ่น
อืม
คือ เอส สิบ Plus แล้วก็ Note สิบ Plus
เพื่อนๆชอบสีไหนของ Samsung ลองคอมเมนต์กันมานะครับ Samsung ขึ้นชื่อนะเรื่องสีเรื่องอะไรนี่เขาไม่พลาดอยู่แล้วดูหรูดูแพงสมชื่อสมชื่อ
เออ ดูแพง ใช่
เมืองแฟชั่นครับเกาหลีเมืองแฟชั่น
ธรรมดา
คำถามถัดไปครับแบงค์
ซัมซุงรุ่นไหนที่คุณตั้มชอบเพราะหน้าตาหรือว่าตัว body ของเขา
แน่นอนตะกี้ตอบไปแล้ว
อืม
Samsung Galaxy เอช หก เอช คูรินชอบที่สุดหน้าตา shape ความพราวตอนจับแม่งแบบอีกระดับหนึ่งของมือถือในยุคนั้น จริงๆแล้วมีอีกตัวหนึ่งด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้ชอบมากเท่า เอส หก เอช มันคือ Galaxy Note แปด เป็นครั้งแรกที่มือถือมันมันมันมีจอโค้ง มันจะแถมถ้าเกิดว่าคุณซื้อ Toyota สักคันหนึ่ง
โห จริงเหรอ
จริง พิมพ์ดูดิใน Google มันจะมีคำว่า Note แปด Toyota อยู่ อ๋อ มันคือ เอส หก เอช
อืม
Plus Toyota
ก็คือตัวตัวเดียวกันนั่นแหละ
ยุคเดียวกันยุคเดียวกันในยุคนั้นเนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะมันจะมี Note แปด มี Note สาม หรือ Note สี่ นี่แหละซึ่งมือถือปกติอ่ะมันไม่มีจอโค้งนั่นคือครั้งแรกของโลกที่มือถือจอโค้งขายแบบ mass มันเนื้อวะมันก็เลยแบบเฟี้ยวมากแต่ถ้าเอาโดยรวมอ่ะผมว่าผมให้ เอส หก เอช ชนะในเรื่องของดีไซน์กับ shape ที่รู้สึกว่าแบบบางเบาสวย performance ดีจับถือดีมันมันงามไปหมดทั้งตัวเออดีไซน์มันแบบแดกขาดกูทุกอย่างเลยของแบงค์ล่ะของแบงค์
ครับ Samsung Galaxy เจ เจ็ด Prime มั้ง
ทำไมอ่ะ
ชอบตอนนั้นเพราะว่าเป็นดีไซน์ที่แบบแฟนผมใช้ก่อนที่จะมาใช้ iPhone ใช่ป่ะ แล้วผมรู้สึกว่าทำไมมือถือรุ่นนี้มันออกแบบทุกอย่างมาได้สวยขนาดนี้
อ๋อ เขาเรียกว่า feel minimal mini ใจ
มันดูสมส่วนนะ
อ่าอ่าอ่า
มันดูจอที่แบบสมส่วนความหนาของตัวเครื่องการ
อืม
add ปุ่มสามปุ่มด้านล่างมาให้
อืม
มันรู้สึกแบบโห
ดูดีดูดี
แล้วและอีกอย่างรุ่นนี้เป็นรุ่นที่คนใช้เยอะมากเลยนะ
ใช่เป็นรุ่นคุ้มอีกรุ่นหนึ่งของ Samsung เพราะว่าในยุคนั้นจอ
อืม
ห้าจุดห้า นิ้วถือว่าใหญ่สัสนะ
ใช่
คือจอของเขาเนี่ย เจ เจ็ด Prime เนี่ยราคาประมาณสักหมื่นนึงมั้งหมื่นต้นๆแต่จอเนี่ยเท่าเลยกับ
พอตอนนั้นคนใช้เยอะมาก
iPhone เจ็ด Plus iPhone แปด Plus มึงคิดดูดิจอใหญ่ปะล่ะ
อืม ใหญ่ดิ
เออก็รู้สึกเออเป็นหนึ่งตัวที่แบบหลายๆคนชอบกันมีอีกไหมของ
ครับผม
Samsung ที่รู้สึกเออชอบหน้าตามัน
ถ้าชอบอีกอันหนึ่งก็คือตัว เอส สิบ Plus นั่นแหละ
อ่าชอบหน้าตาของ S
ชอบกล้องด้านหลังที่เรียง
ปืดปืด
ใช่ใช่
อ่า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 
ผมมาไม่ชอบกล้องที่มันตั้งตรง เพราะว่ามันมีปัญหาเวลาที่ผมใช้
อืม อืม
คือโดยส่วนใหญ่เราเป็นคนเล่นเกมไง
อืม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 
ถ้าถ้าการที่กล้องมันเรียงอย่างนั้น แล้วมันแบบมันแบนราบเนี่ยมันใช้งานง่าย
อ่าอ่าอ่า
สำหรับผมนะ
จริงอันนี้อันนี้พอแบงค์พูดถึงตัว shape ของตัว เอ เอส สิบ Plus ใช่ป่ะเราก็ชอบ shape ของ เอส สิบ เหมือนกันเพราะว่าเราก็เป็นคนที่ซื้อ เอส สิบ มาใช้ต้องเป็น เอส สิบ ด้วยนะไม่เอาตัว Plus เพราะมันบางมันเล็กมันเบาคือโดยหัสเดิมเนี่ยผมเป็นคนที่ใช้มือถือเครื่องเล็กมาตลอดเพิ่งจะมาใช้ตัว Pro Pro Max ยุคหลังๆเพราะว่าต้องทำงาน
ต้องทำงานใช่
ใช่คือก่อนหน้านี้ไม่เอาเลยเครื่องใหญ่นี่คือกูตัดทิ้งใครใช้ใช้ไปกูใช้เครื่องเล็กพอเมื่อก่อนอะตัวเล็กกับตัวใหญ่อะสเปคจะเหมือนกันต่างกันแค่
อืม ครับ sizing จอ
เออแล้วก็ตัวแบตแต่ยุคหลังๆมาเนี่ยถ้าลองสังเกต
ครับ
Pro จะโดนตัดนู่นนี่นั่น Pro Max ถึงจะจัดเต็มก็เลยจำเป็นต้องใช้ Pro Max คำถามถัดไปครับแบงค์
คำถามถัดไปนะครับ Samsung รุ่นไหนที่คุณตั้มชอบใน part ของความว้าวหรือว่านวัตกรรมให้ผมตอบก่อนไหม
อ่าได้แบงค์ก่อนแบงค์ก่อน
ผมในขณะที่ผมกำลังมีความรู้
เออได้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 เอาเลยเอาเลยเลย
ผมชอบ เอส ยี่สิบสี่ Ultra
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเป็น gen แรกที่เขาเรียกตัวเองว่าเป็น เอ ไอ Phone
อ๋อ
ใช่มันมัน
แล้วเปลี่ยนเลยทุกอย่างหลังจากนั้น
มันแล้วทุกอย่างของมือถือในช่วงนั้นอ่ะเปลี่ยนตามมาหมดเลยจริงๆผมมีผมมีสองรุ่นที่ผมรู้สึกว่าว้าวในทั้งนวัตกรรมหรือว่าในในความว้าวของผมเองอ่ะ
อืมอืมอืม
คือรุ่นที่เป็น เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ด้วย
อืม
ก็คือ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยเป็นอะไรที่ว้าวมากเพราะว่าเขาเนี่ยตัวโน้ตออก
อ่า
เพื่อให้กลายเป็นตัว S อย่างเดียวใช่ปะ
อ่าแล้วใช้ปากกาได้
ตอนแรกมันจะเป็นโน้ตยี่สิบ Plus
ยี่สิบ Ultra
เออเออโน้ตยี่สิบ Ultra แล้วเขาตัดซีรีส์โน้ตออกเพื่อกลายมาเป็น
อืม
เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra โดยการเอาปากกาเข้ามาใส่ก็เลยรู้สึกว่าว้าวจบในเครื่องเดียวแล้ว
อืม อืม อืมของผมเหรอถ้าว้าวจริงๆน่าจะเป็นโอ้โหตอนนั้นมีดราม่าด้วย
<laughs> เอส เจ็ด
โน้ตเจ็ด
อ๋อโน้ตเจ็ด
ตัวที่มันระเบิดบุ้มบั้มกันอะ
<laughs>
คือที่เดี๋ยวมึงฟังเหตุผลกูก่อนไอ้เหี้ยแม่งขำกันรึมเลย
เออเออ เออเชิญเชิญ
คือโน้ตเจ็ดที่ผมว้าวเนี่ยเพราะว่าหนึ่งตอนนั้นมันเป็นครั้งแรกที่โน้ตอะดีไซน์มันเป็นแบบเขาเรียกว่า solid body ก่อนหน้านั้นมันจะเป็นโน้ตที่แบบว่าโน้ตห้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบมัน
อืม
solid แหละแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่ามันเขียนใต้น้ำได้
อ๋ออ๋อ gen แรก gen แรก
แล้วผมมันเป็นเป็นสายวิศวกรซึ่งแบบคนที่ทำงานวิศวกรนะครับมันต้องไปจดสเก็ตดูหน้างานใช่ไหมแล้วฝนตกปุ๊บมันก็ต้องวิ่งหนีนั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่กูบอกว่าโหไอ้เหี้ยมือถือเหี้ยนี่แม่งเกิดมาเพื่อกูชัดๆมึงนึกออกไหมหนึ่งผมชอบใช้
ครับ <laughs>
Android สองผมใช้ปากกาสามผมทำงานหน้าไซต์งานแล้วตอนนั้นนะผมยังเรียนอยู่ประมาณสักปีสองปีสามช่วงนั้นน่ะคือช่วงที่กูต้องออกไป
งั้นด้วย
survey กล้องส่องทางไกลเพื่อจะวัดถนนกูเจอปัญหานี้แล้วทุกคนนะเว้ยเวลาเจอฝนหนีไอ้เหี้ยมึงเสียชื่อวิศวกรมึงหนีงานได้ไงแต่นั่นแหละมันก็มีปัญหาคือมันบุ้มบั้ม
อืม
จนต้องออก Note Fan Edition ออกมาเป็นครั้งแรกด้วยที่มีคำว่า เอฟ อี เพราะว่าต้องแบบต้องจัดการเรื่องแบตใหม่เชื่อไหมผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่คืนนะเขา recall ใช่ป่ะ recall Note เจ็ดใช่ป่ะผมไม่คืนชอบมาก
อ๋อเรียกคืน ในนวัตกรรมมันใช่ไหม
เออกูก็เสี่ยงไปเลยน่าเหี้ยนั่งเขียนอยู่ก็ไม่รู้ว่าบุ้มบ้ามใส่เพื่อนตอนไหนลุ้นเอาพวกมึงอะนั่นแหละเป็นสารตั้งต้นด้วยว่า
<laughs>
<laughs> ทำไมซัมซุงไม่อัพ fast charge สักที
อืม
ทำไมซัมซุงไม่ยอมเปลี่ยนแบตสักทีเพราะมันบุ้มบ้ามอ่าอ่าเข้าทางถัดไป
คำถามถัดไปนะครับ Samsung Galaxy รุ่นไหนที่คุณตั้มคิดว่ากล้องดีที่สุดณวันนั้น ดีทุกรุ่นตามแฟนคลับของ Samsung
ทำแฟนคลับของ Samsung ใช่ไหม
นี่ไงคุณ
ตอบแล้วจะแบบว่างงนิดนึงนะ
เอาไปเลย
Samsung Galaxy Note สาม
ไกลมากเลยนะ
เห็นไหมเนี่ยทุกคนแบบงงเลยทำไม Note สามวะ
เออทำไมอะ
วิดีโอที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้คือวิดีโอ โฟร์ เค Note สาม คือมือถือ Samsung ตัวแรกที่ถ่าย โฟร์ เค ได้
โฟร์ เค สามสิบ
แล้ววันนั้นอ่ะมีแต่คนบ่นกันในบอร์ดพันทิปเอาไปทำอะไรครับพี่ โฟร์ เค มึงบ้าเปล่า
อืมอืม
Note สาม จากวันนี้กี่ปีแล้ว Note สามตั้งแต่เราเราอยู่ปีหนึ่ง
มัธยมอ๋อปีหนึ่งเลยเหรอ
ประมาณไม่ปีหนึ่งก็มหกช่วงช่วงนั้น Note สามนะคือนานมากเลยนะเพื่อนเฮียแม่งจะสิบปีแล้วอะแต่มันยังถ่าย
นานนานนาน
โฟร์ เค ได้แต่วันนั้นแล้ววันที่มันถ่าย โฟร์ เค ได้มีแต่คนด่ามันว่าถ่ายได้ทำไม
ใช้จริงไม่ได้หรอก
แต่ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยที่แม่งแบบ Samsung ไม่เอาจริงด้านวิดีโอเว้ยแล้วเป็น โฟร์ เค ที่ใช้งานได้จริงไม่ใช่ โฟร์ เค หลอกๆก็เลยรู้สึกว่าเออผมว้าวกล้องของ
ครับ
Note สาม สุดก็คือผมเป็นคนที่ชอบวิดีโอมากกว่าภาพนิ่งมีอีกไหมของแบงค์ของแบงค์ที่ชอบกล้อง
ของผมอ่ะน่าจะเป็นซีรีส์ S หลังๆมานี่แหละ
อืม
ไม่แน่ใจว่า S ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ ที่มันสามารถซูมได้ สองร้อย เอ็กซ์ อ่ะ
มันได้แค่ หนึ่งร้อย เอ็กซ์
เออไอ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ หรือ สองร้อย เอ็กซ์ ที่มันซูมได้ไกลมาก
ถ้า หนึ่งร้อยเอ็กซ์มันได้นานแล้วนะ
นั่นแหละเริ่มถ้าเอาที่แบบสนใจเรื่องกล้อง
อ๋อชอบซูม
ชอบซูม
โอ้ยเป็นถ้ำมองของเราอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบมันมันเป็นนวัตกรรมที่เรารู้สึกว่าต่อให้เราไม่ได้ใช้งานจริงอะแต่ว่าถ้าเราเอามันมาทำเป็นคอนเทนต์ได้อะมันจะเป็นอะไรที่เท่มากเลยนะ
อืม อืมอืมอืม
ในช่วงนั้นอะที่แบบคนชอบใส่แผ่นเสียงในตอตออะซูมไปให้สุดก่อนแล้วก็เห็นเป็นประภาคารใช่ปะ
อ่าอ่าแล้วก็ซูมเอามา
สักพักก็ดึงกลับมาแบบโอ้โห
เออโอ้ยเชี่ยมันซูมไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันว้าวได้ขนาดนั้นคือรายละเอียดชัด
อืม
เสมือนกับว่าตั้งอยู่ตรงหน้าเรา มันก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องกล้องในตอนนั้นอ่ะอาจจะชอบอันนี้ที่สุด
อืม
ด้วยความที่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องกล้องด้วยแหละก็เลยไม่ไม่สามารถตอบอะไรได้เยอะขนาดนั้น
อืมถ้าพูดถึงเรื่องเนี้ยมีอีกตัวหนึ่งด้วยแต่ผมจะไม่ชอบซูม
อืม
ผมจะชอบปรับรูรับแสงผมเนี่ยเป็นคนที่เจอปัญหาเวลาไปถ่ายวิดีโอหรือภาพนิ่งกลางแจ้งอะโอเวอร์ภาพมันสว่างเกินแดดประเทศไทยแม่งแรงเกิน เอส เก้า กับ เอส เก้า Plus อะเป็นมือถือตัวแรกที่ปรับรูรับแสงได้ช่วงนั้นนะเขาแข่งกันเรื่องกล้องกับพวกหัวเว่ยจำได้ปะหัวเว่ย พี เก้า พี สิบ ขาวดำอะ
อืม
Samsung คือปรับรูรับแสงได้ Aperture ซึ่งมันซึ่งมันช่วยให้การถ่ายภาพของเราอะมันได้ระยะชัดลึกชัดตื้นเหมือนกล้องใหญ่
มีมิติมากขึ้นด้วย
ชอบชอบชอบแต่ว่าหายไปแล้วไม่รู้เป็นไงเหมือนกันดีนะสำหรับคนที่ทำงานกลางแจ้งเหมือนเราอ่ะเราชอบมาก
หัวข้อต่อไปนะครับคือมือถือ Samsung รุ่นไหนที่คุณตั้มคิดว่าเกมดีที่สุดนะวันนั้น
ถ้าดีสุดณวันนั้นนะ
อย่างผมผมตอบเลย เอส ยี่สิบห้า Ultra แบบไม่ต้องคิดเลย
เออ
คือเพราะอย่างตอนยี่สิบสี่ก็มีปัญหาเรื่อง frame time
อ่า
ยี่สิบสามนี่หนักมาเลย frame time หน่วง
หนักเลย ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดไม่ต้องพูดถึงเลย
ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดนี่คือทั้งร้อนทั้งหน่วงทั้ง frame time ทั้ง frame rate แต่
คือ
แต่ผมกำลังนึกถึงตัวเก่าๆที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นน่ะกูได้เล่นแล้วกูรู้สึกว่าโอ้โหแม่งเล่นเกมดีจัดเลยว่ะ
เพราะว่าผมเริ่มเข้าวงการไม่นานวันนี้ไง
อ่าโอเคแบงค์ตอบอะไรแบงค์ตอบอะไร
เอส ยี่สิบห้า Ultra
เพราะว่า perfect สุดแล้ว
frame time นิ่งขึ้น
อืม
ดีขึ้นร้อนน้อยลง
จริงๆแล้วถ้าถ้านับเอาแบบจริงๆนะก็คงเป็น เอส ยี่สิบห้า Ultra แหละที่แบบว่าได้ลองเล่นแล้วรู้สึกว่าเออทุกอย่างมัน
ใช่ไหม
perfect แล้วมีอยู่ตัวหนึ่งอะในยุคสมัยก่อนที่ผมเล่นแล้วผมชอบมากกำลังนึกชื่อมันอยู่ในสมัย ตอนนั้นน่าจะเป็น Samsung Galaxy น่าจะ Note ห้า ตอนนั้นอยู่มหาลัย แล้วมันมีเกมเกมหนึ่งเว้ย เป็นเกมคล้ายๆกับ turn-based เป็นของคุโรซากิอิจิโกะ
อ่าอ่า
ที่มันจะแบบเป็นการ์ดมา แล้วก็แบบเป็น turn-based ปุ้งปังปุ้งปังกันใช่ปะก็รู้สึกว่าเออความประทับใจของเรากับ Note ห้า ตอนที่แบบเพื่อนเล่นเกมในคลาสเรียนอ่ะมันแบบว้าวมากณตอนนั้น
ณตอนนั้น
แล้วผมตอนนั้นนะผมใช้โน้ตสี่อยู่โน้ตสี่กูอย่าว่าแต่เล่นเกมเลยเอาสัญญาณไม่ขาดขาดหายหายก่อนใครเคยใช้โน้ตสี่ตอนนั้นจะรู้ว่าโน้ตสี่มีปัญหา
ส่งสัญญาณ
เสาสัญญาณ
อืม
ขาดขาดหายหายขาดขาดหายหายแล้วแบบเพื่อนแม่งเล่นอยู่ข้างๆกูโอ้โหแม่งโคตรดีเลยจอสวย
ครับ อืม
feeling ดีมากก็เลยมีความทรงจำกับโน้ตห้าว่าแบบเออเล่นเกมดีมากในยุคของมัน
ครับ
แต่ถ้านับ overall ทั้งหมดที่เราแบบผ่านประสบการณ์มาเยอะๆเราพบว่า เอ สิบห้า Ultra คือมือถือ Samsung ที่เล่นเกมดีสุดณวันแรกที่เปิดตัว
อืม ครับ
พูดมาซะเยินยาวสรุปเรื่องเหมือนกัน
พูดดีจัง
<laughs> คำพูดมากมายความหมายเหมือนเดิมไอ้สัตว์
<laughs> ความหมายเท่าความหมายเท่ากัน
เออเออเออ
อ่ะต่อไปเลยไหม
อืม
เมื่อกี้พูดเรื่องเกมไปแล้วนะก็หัวข้อต่อไปก็คือ Samsung รุ่นไหนที่เปิดมาราคาดีสุดนะตอนนั้น
อือหือ
ที่แบบซื้อปุ๊บแล้วชอบเลยอ่ะเปิดมาปุ๊บชอบเลยซื้อแน่แต่คุณตั้มซื้อทุกแบรนด์อยู่แล้ว
หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักแน่เลยว่ะ Samsung Grand สอง Grand สองเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าถ้าใครแบบเป็นแฟนคลับ Samsung นะหรือว่าเคยใช้งานพวก
อืม
Grand Series มาก่อน Grand จะเป็นมือถือที่จอใหญ่สมชื่อ Grand แล้วก็แบตอึดสมชื่อ Grand แล้วก็สเปคกลางๆเน้นแบบคนทั่วไปอ่ะ Grand สองเนี่ยที่รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเพราะว่าในราคาที่เราจ่ายไปประมาณตอนนั้นถ้าไม่ผิดประมาณ แปดพันเก้าร้อย หรือไม่ก็หมื่นหนึ่งนี่แหละมันคุ้มมากจอความละเอียดสูงกล้องดีสเปคหลายๆอย่างมันไม่ได้แรงสำหรับเล่นเกมนะมันแรงสำหรับคนใช้งานทั่วไปแล้วแบบแบตอึดจอใหญ่หลายๆอย่างมันมันดีมากและยิ่งถ้าเราไปเทียบกับ
อืม
Grand หนึ่งอะความแรงคนละเรื่องเลยนั้นว่าถ้าตัวที่แบบจ่ายเงินแล้วคุ้มค่าสุดสำหรับผมคือ Grand สอง
ผมตอบแชมป์
ได้ดิได้ดิเออแชมป์ก็ไม่ผิดนะเว้ย
<laughs> จริงๆชอบ Samsung แชมป์มากจำราคาได้เลยตอนนั้นอ่ะ
ห้าพันหรือว่าสี่พัน
อืมตอนนี้ผมได้มาสองพันเจ็ด
ฮะมึงไปแงะมาจากไหนเนี่ย
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
มาลดราคาเหรอ
มันน่าจะ
ไอตัวจิ้มหน้าจอปะ
น่าจะ
Samsung Champ ไอตัวที่มันเป็นแบบกลมๆไม่ใช่กลมเหลี่ยมๆเล็กๆ
ถ้าถามว่าทำไมถึงเปิดมาราคาดีคือเป็นมือถือที่เราเก็บตังค์ซื้อเองด้วยแหละแล้วอีกอย่างคือตอนนั้นมันเป็นแบบ
เออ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 
Dual SIM
ใช่
แล้วตอนนั้นอ่ะเราคุยกันที่เราคุยกันจริงๆอ่ะเราคุยผ่านอ่าแชท Hotmail ป่ะ
ไม่ใช่เราคุยกันผ่านแชทซิม
แชทซิม
เออของ เอ ไอ เอส
ถูก
วันละเท่าไหร่สิบห้าบาทเหรอ
สัปดาห์ละสิบเจ็ด
ทันไหมพี่ทันไหม
แชทซิม
ทันนี่นี่นี่แก๊งแชทซิม
โอ้โหมันจัดตอนนั้นอ่ะแล้วแล้วผมชอบมากด้วยด้วยความแบบ
เออเออเออ
local ของมันอ่ะ
เออ
ความบ้านๆอ่ะโอ้โหมันโคตรดีเลย
เออ แล้วจำได้ว่า Samsung Champ เนี่ยมันจะมีไอตัวที่ที่เนี่ยเนี่ยบนหัวมันเนี่ยจะมี
อ่าใช่ใช่แล้วผมชอบชอบดึงออกมาเล่น
ที่จิ้ม เออเออเออ
ตึ๊ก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 อันนี้แหละชอบ
ชอบ Samsung Champ
ราคาเปิดตัวก็มาก็ชอบซื้อมาใช้จริงก็ชอบเพราะว่าใช้งานอยู่นานมากกว่าจะเปลี่ยนเป็นลูเมีย
อืม อืมลูเมีย
ลูเมียใช้มาตั้งแต่สมัยม สาม
เออ
เปลี่ยนอีกทีม ห้าสองปีกว่านะเว้ยใช้อันนี้
จริงเหรอ ทนจัดเลยแบตแม่ง หนึ่งพัน มิลลิแอม
แล้วสียังสวยอะสมัยก่อนอะ
มีสีดำสีชมพู
สีชมพู
มันมี Samsung Champ Duo ด้วยนะมึงรู้ปะ
นั่นแหละนั่นแหละเออ
มันจะมี Samsung Champ กับแชมป์ Duo เออเออเออ
กับแชมป์ดูโอใช่ของผมน่าจะเป็นดูโอเลยป่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน
จอ สองจุดสี่ นิ้วอ่ะ
คือมันมันขึ้นมันขึ้นไอคอนตรงขอบข้างบนเลยว่าดูโอ
แล้วประเด็นคืออะไรรู้วะประเด็นคือลำโพงคู่ไอ้เหี้ย iPhone Air กู สามหมื่น ลำโพงเดี่ยว
ชอบ feeling ตอนจับถือจัดอะเมื่อก่อนแบบโอ้โห
เออเออเออ ของดีของดี
โอ้โหสไลด์อื้อหือไป
แต่จอมันทัชไม่ค่อยดีนะ
ใช่ไม่ดีสากด้วย
ส่วนใหญ่แล้วคนที่ซื้อ เออส่วนใหญ่แล้วคนที่ซื้อ Samsung Champ ไปคือชอบฟังเพลงเพราะข้างบนมันจะมีที่จิ้ม
ไม่มีรูเสียบ
แล้วใส่เมมได้โหลดเพลงมาจาก
ถูก
โฟร์แชร์ นะยุคนั้นต้อง โฟร์แชร์ นะ
แล้วสมัยยังถอดแบตได้
เออเออ
โคตรโคตรเท่อันนั้นคือผมคิดว่าราคาคุ้มสุดแล้วสำหรับผม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบทำไมข้างหลังขำใช้ด้วยพี่เอาใช้ด้วยเหรอมีคนอยู่สาวก Samsung Champ ว่ะ
มีแต่คนใช้บอกเลยแชมป์ของดี
คำถามถัดไป
ซัมซุงรุ่นไหนนะครับที่คุณตั้มชอบเพราะความทรงจำ
คือมันมีหลายตัวเกินนึกออกไหมคือ
ความทรงจำแยกย่อยเหรอ
ใช่ใช่คือมันจะมีอ่าถ้าถ้าแบบเอาแบบว่าเยอะสุดเลยคือโน้ตสี่แต่ว่าโน้ตสี่ที่ชอบเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นขึ้นมหาลัยใช่ป่ะแล้วมันจะต้องพกอ่าโน้ตบุ๊กไปเรียนตอนนั้นเนี่ยมี
อืม
iPad mini อยู่เป็น iPad mini ตัวแรก
อืม
ผมชอบเครื่องเล็กๆอยู่แล้วแหละพกพาง่ายและไม่มีปัญหาเยอะมากหนึ่งคือแพงสองคือปากกาไม่มี
อืม
สามคือใช้งานแล้วแบบไม่ smooth เลยโน้ตสี่เนี่ยเป็นตัวแรกที่ทำให้ผมเข้าวงการโน้ตแล้วไม่กลับไปหา iPad อีกเลย
อืม
แบบที่ไปเรียนจริงๆอ่ะจดทุกอย่างอยู่ในโน้ตสี่เสร็จปุ๊บเอามา sync เข้ากับ Samsung Account เอามาใช้ต่อใน Note แปด ซึ่งผมขาย iPad ไปใช่ป่ะผมสามารถเอาเงินที่ซื้อ iPad อะไปซื้อ Note สี่ มือสองกับซื้ออ่า Galaxy Tab มือสองและประสิทธิภาพคือดีขึ้นกว่าเดิมแบบหลายเท่าตัวมากอีกอย่างคือ Note สี่ ผมอะที่ผมใช้อะเจอปัญหาสัญญาณขาดขาดหายหายด้วยความบังเอิญนะเว้ยน้องรหัสที่ห่างกันสองปีอะชื่อน้องลูกแก้วใช้ Note สี่ เหมือนกันแล้วน้องแม่งเจอปัญหาเดียวเหมือนกูเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะตอนที่เราไปไปเจอครั้งแรกใช่ไหมน้องแม่งอยู่อย่างเงี้ย
อืม หาสัญญาณ
หาสัญญาณ <laughs> กูขำแบบโอ้เจอเหมือนกันสินะเราแก๊งโน้ตสี่แก๊งโน้ตสี่นะครับแต่ถ้าแบบว่าเอาจริงๆเลยที่ชอบอะผมว่า Samsung ผมอะคือ Samsung One Samsung One เนี่ยเป็น Samsung ที่แบบว่าผมเริ่มซ่อมมือถือครั้งแรกถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออกจนมันพังนะครับแล้วก็เออรู้สึกว่าพี่สาวเราก็ใช้เพื่อนสนิทเราก็ใช้ก็เลยมีความทรงจำคนละช่วงวัยถ้าช่วงเริ่มศึกษามือถือก็จะเป็น
อันอันนั้นเหรอ อืม
Samsung One ถ้าเริ่มเข้ามหาลัยก็จะเป็น Samsung Galaxy Note สี่ อยากซี่กับโทษมาก
แน่แน่
ของแบงค์ของแบงค์ของแบงค์ความทรงจำ
ของผมเอาความทรงจำจริงๆก็ถ้านานสุดก็เป็น Samsung Champ นั่นแหละ
เออ
เพราะว่าอยู่กับผมมาตั้งแต่มสามถึงมห้าไง
อืมอืมอืมตัวหนึ่งที่บอกว่าเออเฮ้ยถ้าเป็น Samsung แล้วมีความทรงจำเหมือนกันนะ
อืม
ผมว่าน่าจะเป็น Samsung Galaxy เอส สิบ นั่นแหละ เอส สิบ เนี่ยมันเป็นมือถือเครื่องแรกที่ตอนนั้นน่ะเราใช้แล้วเราได้เดินทางไปต่างประเทศบ่อยมากเป็นครั้งแรกๆในชีวิตเลยที่แบบว่าเดินทางต่างประเทศแบบช่ำๆเลยอะก็เลยจำได้แล้วก็มีประสบการณ์ในการเดินทางไปฝรั่งเศสอิตาลีที่อะไรไม่รู้แม่งไปมั่วหมดอะ
อืม เยอรมันเยอรมัน
อืมไปเยอะมากมีอีกไหมมีอีกไหม
มีอีกมีสองคำถาม
อ่าถัดมาถัดมา
ซัมซุงรุ่นใดที่คุณตั้มชอบ wallpaper หรือว่าเวอร์ชั่นของ One ยู ไอ มากที่สุด
ผมชอบสมัย Galaxy เอส สาม กับ Galaxy เอส สี่ มันจะมีเด็กคนหนึ่งที่มันเล่นลูกโป่งอยู่อะคือ เอส สาม เนี่ยมันชอบเพราะว่าไอเดียวใช้ตัวที่เป็นรุ่นรองของตรงนี้ มันจะมีเอส
อืม
สาม เอส สาม mini อะไรอย่างเนี้ยใส่ชอบ wallpaper ที่มันเป็นแบบไอไอลูกดอกดอกเนี้ยดอกอะไรไม่รู้ที่มันปลิวไปตามลมอะ
ที่มันเป่าแล้วมันอ่า
เออกับ เอส สี่ เอส สี่ ตอนนั้นอ่ะชอบเพราะว่ามันเป็นลูกโป่งมันเป็นไอคอนของยุคนั้นเลยว่า
เหมือนเหมือนช่วงนั้นคนใช้รุ่นนี้เยอะมาก
ใช่ก็เลยไม่รู้นะแล้วแต่คนผมว่าผมรู้สึกชอบไอคอนนะช่วงเวลานั้นมากๆอืมของแบงค์อะของแบงค์
อืม ของผมน่าจะเป็น เอส ยี่สิบสี่ Ultra
รูปเพชร
รูปเพชร
ให้ดูดินี่ทุกวันนี้ยังใช้อยู่เลยนี่ไงคามือเลยสัตว์เนี่ยอันนี้เลย
<laughs> ชอบ
ใช่ผมเองเนี่ยเปลี่ยนวอลเปเปอร์มาเยอะนะสุดท้ายต้องจบมาที่รูปเพชรอันนี้
อืม
One ยู ไอ ที่ชอบเหรอจริงๆก็ผมว่าก็คล้ายๆกับที่แบงค์บอกเลยว่าไอ้พวก iOS
อืม
หรือว่า One ยู ไอ อ่ะเราจะชอบเวอร์ชันปัจจุบันที่สุดที่มี Galaxy เอ ไอ ไม่เคยใช้มือถือแบรนด์ไหนหรือยี่ห้อไหนเลยที่รู้สึกว่าแบบเฮีย เอ ไอซอฟต์แวร์ทุกอย่างมันผสานกันเนียนขนาดนี้ต้องยอมให้เขาจริงเรื่องซอฟต์แวร์นะ
ครบ
อย่าง iPhone อ่ะมัน seamless เนาะแต่ว่ามันไม่มี เอ ไอ แล้ว เอ ไอ แม่งก็ต้องขออนุญาตกูตลอดขอไปทำไมเอาไปเลย
เอาไปเลยกู
ให้กูใช้ชีวิตง่ายๆหน่อยอะไรเงี้ย
กดอนุญาตแล้ว
เออเอาไปเลยแต่ว่า One ยู ไอ คือมันแบบมันมัน setting แค่ครั้งเดียวจบเลย
อยู่ตลอดไป
อืมแล้วก็ชอบในความที่มันประมวลผลบนเครื่อง
ครับ
คืออย่าง Apple น่ะเขาเขากลัวข้อมูลหลุดใช่ป่ะ Samsung อ่ะประมวลผลบนเครื่องแรงด้วยไวด้วยจบเลย
อืม ของผมเหรอน่าจะเป็นปัจจุบันเหมือนกันชอบ
อืม
One ยู ไอ แปด
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึงคือหลาย device ในในปัจจุบันนี้มันมันต้องรองรับ ยู ไอ แปด ก่อนมันถึงจะใช้งานได้
ใช่ อืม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 
แล้วอีกอย่างนึงคือมันเทรน เอ ไอ มันกำลังมาหนักมากก็เลยคิดว่าเออถ้าเป็นเวอร์ชัน
อืม
One ยู ไอ อ่ะอาจจะชอบอันนี้มากกว่า
อืมอืมอืมอีกอย่างคือ Android สิบหกอ่ะ Samsung ไม่ได้ก่อนคนอื่นนะเว้ยไวจัดเลยไวกว่าพวก OnePlus ไวกว่าพวกอะไรพวกนี้อีกพอๆกันกับ
OnePlus
Google
ใช่
อืมอืมอืม
คำถามสุดท้าย
ครับผม
Samsung รุ่นไหนที่คุณตั้มไม่ชอบที่สุด
อันเนี้ยถ้าภูเขาดูอยู่ภูเขาจะโกรธกูได้
เอส ยี่สิบสี่เหรอ
Note ยี่สิบ กับ Note สิบ ถ้าแบบไม่ชอบจริงๆเลยนะ
อืม
น่าจะเป็น Note สิบ คืออย่างที่บอกว่าผมเป็นคนที่ติดมือถือเครื่องเล็กแต่ตอนนั้นนะ Exynos แม่งร้อนแล้วก็แบตลดเยอะมาก <laughs> จริงๆผมว่าถ้าเกิดว่าเรา search YouTube ไปจะเจอผมทำคลิปบ่นเป็นโน้ตตัวเดียวเลยที่แบบว่าผมพูดไปในคลิปแล้วกูจะไม่ใช้อีกแล้วเอางี้กูไล่เลยนะ Note สิบ เอส ยี่สิบ แล้วก็ Note ยี่สิบ ตัวเล็กด้วยนะตัวใหญ่ชอบแต่ว่าตัวเล็กไม่ชอบไม่ปลื้ม
ไม่ชอบ อืม
ของแบงก์อะของแบงก์
ถ้าไม่ชอบจริงๆก็คือ เอ แปดสิบ
เอ้าทำไมอะเขาชอบกันทั้งบ้านทั้งเมือง
ผมไม่ชอบ
ทำไมอะ
มันรู้สึกว่ามันอะไรที่มันมาเจนเดียวแล้วมันหายไปเลย <laughs> มันไม่ดี
แต่ว่าเหมือนกล้องมัน flip ได้ป่ะ เอ แปดสิบ
ใช่ มันใช้กล้องหน้าเป็นกล้องหลังกล้องหลังเป็นกล้องหน้า
โอ้ยกูชอบมากเพราะเลยว่าเพราะเป็นครั้งแรกที่ผมได้ไปเจอแบ็คพิงตัวเป็นๆแล้วแบบแบ็คพิงแม่งเดินผ่านเงี้ยฟิวเฝ้าฟิวเฝ้าอย่างเงี้ยคือตอนนั้นไม่รู้ว่าเขาดังขนาดนั้นมันรู้ตอนถ่ายลง
เพราะอะไร อ๋อใช่
story แล้วแบบแชทระเบิดเฮียแบบเฮ้ยมึงเดินผ่านเขาได้ไงเนี่ยไม่รู้เขาเชิญมางานกูก็มางาน
จริง แต่อย่างผมที่ไม่ชอบอะเพราะว่าด้วยความที่แบบมันสไลด์ขึ้นลงอะมันมันเสี่ยง
อ่า
ต่อนวัตนวัตกรรมด้วย คือมันมีเขาเรียกอะไรมันมี
อ่า
case study ของหลายแบรนด์แล้วที่ทำเป็นกล้อง pop-up ก็ดีหรือว่าเป็นครีบฉลามก็ดี
อืมอืม
คือมันพวกนั้นอะถ้าเราใช้งานหนักหรือว่าแบบในบางทีเราใส่ในกระเป๋าแล้วเผลอไปสไลด์มันขึ้นมาอย่างเงี้ยมันมักจะมีปัญหาได้นั่นแหละสำหรับผมก็ที่ไม่ชอบนะไม่ใช่เพราะว่านวัตกรรมมันว้าวหรืออะไรแต่ไม่ชอบเพราะว่า
ไม่ชอบความแบบฟุดฟัดฟุดฟัด
ความฟึดฟัดแล้วมันไม่สามารถการันตีได้ว่าใน กี่ครั้งมันถึงจะมีปัญหาหรือว่ามันเผื่อบางทีมันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมา
อืมอืม เข้าใจเข้าใจ
มันของมันหลายตังค์นะเนี้ยหลายตังค์นะ
ใช่เกือบเกือบสองหมื่นเลยมั้งแพงมาก
เออ แล้วถ้าสมมติมัน crack หรือว่ามันพังอะไรขึ้นมาก็
จบเลยเข้าใจเข้าใจ
ต่อให้มันซ่อมได้แต่ว่า feel มันก็เสียไปแล้วไง
ใช่ใช่ไอ้พวกแบบที่มันขยับได้ก็จะมีความเสี่ยง แต่ว่ายุคนั้นน่ะทุกคนแม่งแบบกล้องโผล่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันหมด นี่คือ C to C เวอร์ชั่นใหม่ของพี่แบงค์เกมจ๋านะครับ
<laughs>
นั่งคุยชิลกว่าเดิม อันเดิมกูก็ว่าชิลอยู่แล้ว
ตอนนี้ชิวจัดเลยก็คือมันได้แสดงทั้งความคิดเห็นของเราด้วยแล้วก็เราอาจจะได้ไปอ่านของคุณผู้ชมด้วยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
เออ อืม เออเออเออ
เดี๋ยวผมทำเป็น bullet หัวข้อไว้ให้ลองก๊อปตรงนั้นไปดูแล้วก็ไปตอบคำถามดูแล้วกัน
อืม ไม่ลองก๊อปตรงนั้นแล้วไปทำอีกคลิปหนึ่งดู
ไม่ใช่ <laughs> ลองไปตอบคำถามมาดูว่าเออในแต่ละหัวข้อที่ผมส่ง bullet ไปให้เนี่ย
อืม
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ครับ
อันนี้คือในมุมมองของเราที่จับมาแทบจะทุกรุ่น
อืม
แต่ผมว่าไม่ลึกไม่ insight ของ Samsung อะไรสักเท่าไหร่ เพราะเล่นแต่เกม
จะแบงค์จะไปลึกแบบว่าพวกแบบสาวกระโปรงเหียนมื้อนี้ไปเลี่ยนแล้วบออะไรพวกนี้มากกว่า
ผมชอบมากเลยภาคอีสาน
<laughs>
ชอบชอบ
มึงก็ไหลกับกูไปเรื่อย
<laughs>
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มานะวันนี้ผมแบงค์เกมจ๋าแล้วก็ตั้มกูแซบลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ